สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood ครับพากินปลาเที่ยว วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเปิ้ลอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับ ร้านเนี้ย ขึ้นชื่อเรื่องกะเพรามากเลยนะครับ ถ้าคิดถึงกะเพราเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับกะเพรานะครับ ซึ่งร้านพี่เปิ้ลนี่กะเพราจะมีสองแบบนะครับ มีกะเพราธรรมดากับกะเพราโบราณ วันนี้นะครับผมจะทำความแตกต่างนะครับ ระหว่างกะเพราธรรมดากับกะเพราโบราณนี่มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ พี่เปิ้ลครับร้านพี่เปิ้ลนี่มีกะเพราสองแบบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นมีกะเพราธรรมดากับกะเพราคั่วแห้งแบบโบราณ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมเอาสองแบบนี่แหละแต่ผมเอาเป็นหมู
ได้ค่ะ
เอาเป็นหมูธรรมดากับกับกับหมูคั่วแห้งแบบโบราณ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับพี่
ข้าวหมูโบราณก่อน
เอาเป็นโบโบราณก่อนใช่ไหมครับกะเพราโบราณนี่มันแตกต่างกับกะเพราธรรมดาไงครับพี่เปิ้ล
จะแตกต่างกันที่ว่าโบราณของเราจะมีพริกไทยอ่อน แล้วก็จะมีใบมะกรูด
อืม ใบมะกรูดพริกไทยอ่อน
มีตะไคร้
ตะไคร้
ใช่ค่ะ มันจะมีสองอย่างนี้ค่ะ มันแตก
แล้วผมเห็นพี่เปิ้ลจะเขียนในเมนูด้วยว่าเป็นคั่วแห้งโบราณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับพี่เดี๋ยวตอนนี้พี่เปิ้ลกำลังทำแบบกะเพราคั่วแห้งแบบโบราณอยู่นะครับเป็นกะเพราหมูนะครับผมทีเด็ดเลยนะครับดูนะครับความหอม หอมเครื่องสมุนไพร ส่วนมากลูกค้าสั่งแบบไหนมากกว่ากันครับพี่เปิ้ล
ส่วนมากลูกค้าทานนี้เขาจะไม่ค่อยนิยมกินโบราณเขาจะเป็นกินธรรมดา แต่แบบแห้งเขาไม่ทานกันเขาจะทานกันแบบน้ำ
อ๋อธรรมดา อ๋อแบบน้ำที่มันแฉะๆหน่อยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วค่อยผ่อนไฟลงเล็กน้อยเพื่อที่เราจะคั่วหมูใส่กัน
อ๋อ อันดับแรกต้องทำไฟแรงก่อนนะครับ
เราก็ต้องค่อยๆคั่วแล้วก็เขย่าให้มันเข้าๆกัน เริ่มมีกลิ่นหอมใบมะกรูดหรือเปล่าคะ
หอมแล้วครับกลิ่นหอมแบบกลิ่นไหม้ติดกระทะด้วยพี่ หอมแล้วครับกลิ่นเครื่องเทศหอมมากเลยเครื่องสมุนไพร
เราต้องคั่วให้มันมีกลิ่นหอมมันถึงจะอร่อย
อ๋อครับผม
คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุก
อ๋อ แสดงว่าแบบโบราณนี่จะทำยากกับธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะทำยากกว่าเพราะว่าเราต้องคั่วให้มันหอมอ่ะ พยายามอย่าให้มันไหม้กระทะด้วยอ่ะ
อ๋อครับผม
ถ้ามันไหม้กระทะแล้วเรามันก็จะไม่ได้กลิ่นโบราณ
อ๋อ
พอหมูสุกแล้วเราก็ต้องผ่อนไฟลงนะคะ โดยการก็เหยาะซีอิ๊วดำใส่นิดนึง แล้วก็เป็นน้ำซอสที่เปิ้ลปรุงไว้สำเร็จนะคะ
นี่นี่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับเป็นซอสกะเพราใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ เป็นซอสกะเพราที่ทางร้านทำเอง แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่น้อยใส่มาก แล้วก็คั่ว แล้วก็เร่งไฟขึ้นแรงๆเลยค่ะ ทีนี้ ให้ไฟแรงๆเลยค่ะ
นี่คือใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ อันนี้คือกะเพราแบบธรรมดานะครับผม
ตอนนี้เป็นกะเพราธรรมดา เผ็ดไหม
เผ็ดครับพี่จัดไปเลยครับสีจะได้สวยๆครับ นี่ดูพริก พี่เปิ้ลใส่ให้เต็มที่นะครับพริก
นี่จะเป็นกะเพราธรรมดา พอเริ่มมีกลิ่นแล้ว ทีนี้ก็ผ่อนไฟลง
อ๋อผ่อนไฟแล้วก็ใส่หมู
ใช่ ใส่หมู เราต้องอย่าเพิ่งเร่งไฟนะคะ ต้องทำให้หมูสุกก่อน พอหมูใกล้จะสุกแล้วเราก็เร่งไฟขึ้น มันถึงจะไม่มีกลิ่นไหม้กระทะ นี่ นี่เริ่มหมูใกล้จะสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เริ่มเร่งไฟขึ้น เร่งไฟขึ้นเลยทีนี้นะก็เริ่มคั่วเลยค่ะทีนี้ คั่วแล้วก็พยายามเขย่าอย่าให้มันติดกระทะ อย่าให้มันไหม้ นี่หมูสุกแล้วนะคะ แต่ก็ใส่เครื่องปรุง หยอดซีอิ๊วหน่อยนึงเพื่อให้มีสีสัน
อ่าแล้วก็ซอสสูตรพิเศษ
แล้วก็ ซอสสูตรพิเศษ ทีนี้ก็เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ ใส่ใบกะเพรา พยายามคั่วให้มันแห้งๆหน่อยนึงนะคะ นี่สีสันน่ากินมาก ถ้าสำหรับคนชอบกินแห้งๆนะคะ เนี่ยค่ะ
สีสวยมากพี่เปิ้ล
ถ้าอยากให้สวยต้องเป็นพริกแห้งเยอะๆนะพี่
อ๋อครับผม
อันนี้เราเป็นกึ่งกลางเลย
อ๋อครับ
น่ากินมากเลยอันนี้
นี่นะครับ ด้านด้านซ้ายมือเนี่ยคือหน้าตาของกะเพราคั่วแห้งแบบโบราณนะครับผม จะหอมเครื่องสมุนไพรมากเลย นี่ส่วนมาด้านขวามือ นี่จะเป็นกะเพราแบบธรรมดานะครับ หน้าตาน่ากินเหมือนกันครับ สีสันสวยมาก
แล้วถ้าดูความแตกต่างนี่มันต่างต่างไงพี่
ใช่ ใช่ฮะ
ต่างกันยังไงสองอันเนี่ย
แตกต่างเลย อันเนี้ยจะใส่เครื่องสมุนจะใส่พวกเครื่องสมุนไพรเยอะมาก
อืม
ที่พวกขิงข่าตะไคร้แล้วก็
มีขิงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ผิดอะไรนะ
ใบมะกรูด
มะกรูดแล้วก็มีพริกไทย แล้วก็คั่วแห้งแบบโบราณ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นแบบผัดธรรมดา แต่ว่าใส่พริกเยอะหน่อย
อืมวิธีการทำเหมือนกันไหม
วิธีการทำเหมือนกันคั่วให้สุกเหมือนกัน นี่แหละเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทานสองเมนูนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นกะเพราแบบธรรมดา ฝั่งนี้คั่วแห้งโบราณ ให้ดูอีกทีนึง หน้าตาของกะเพราธรรมดา แค่หน้าตาก็โคตรน่ากินแล้ว อันนี้หน้าตาของคั่วแห้งโบราณ อันนี้ก็ศูนย์รวมสมุนไพรโคตรน่ากินเหมือนกัน ได้เวลากินแล้วครับ กินจานนี้ก่อน
กินสมุนไพรด้วยไหมนะ
มี
พี่จะกินได้ไหม
กินหมด นี่คำแรก
ข้าวไม่ค่อยเยอะ
อืมคลิปนี้ถ่ายยาวๆครับ กินทีเดียวสองจาน อร่อย อืมพี่เปิ้ลให้เยอะมาก จานละห้าสิบบาทเองครับ โคตรถูก อืม อร่อยทุกคำ ใส่ใบกะเพราเยอะมากครับ หอมใบกะเพรามากเลย อืม อืม เนื้อหมูชิ้นใหญ่มาก อร่อยคำโตๆอืมมีพริกมีพริกคำนี้ใส่พริกด้วยพริกคำโตๆอืมจะหมดแล้วนะครับตอนนี้คลุกรวมกันเลย นี่ดูดู ดูสีสันให้ดูก่อน นี่ผมเอากะเพรากับกับข้าวคลุกรวมกันนะครับ สีน่ากินมาก อืม อร่อยมาก
ข้าวจะค่ะ ใครเนื้อบ้านทำผู้ใด ใครเนื้อบ้านทำผู้ใด
เหงื่อแตก เผ็ด <laughs> จานแรกหมดแล้วนะครับ จานที่สอง คั่วแห้งแบบโบราณ จัดต่อเลย ดู ใบมะกรูดกับพริกไทยครับคำนี้อร่อยมากครับโอ้โหเด็ดมากเลยดูพริกไทย อื้อหือ อร่อยมากแบบโบราณ อืม คำโตๆข้าวหล่น อืม หมูชิ้นใหญ่ครับ แบบเนื้อหมูอร่อยมากเลยนิ่มมากอร่อย ผักดีมากเข้าเนื้อเลยอ่ะ นี่บอกจานนี้หอมสมุนไพรมากเลยนะครับ หอมใบมะกรูด หอมพริกไทย หอมใบสะหอมใบใบกะเพรา หอมทุกอย่างเลย อืม กลิ่นพริกไทยนำมาเลยครับหอมมาก อือหือ ดับความเผ็ดด้วยน้ำหน่อย กินต่อ อืม เนี่ย ใบมะกรูดหอมมากเลยครับเนี่ยอืมอร่อย อืม อืม ดู พริกไทย อันนี้อร่อย อืมอร่อย พริกไทยอร่อยมาก ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวคลุกรวมกันเลยครับ เพิ่มความอร่อยเพิ่มรสชาติ อืม อืม เผ็ดกำลังดี อืม ใกล้หมดแล้วครับ อีกสองคำ คำสุดท้าย อืม เอาหมดเอาหมด
ครับผม ครับใช่ครับ
เรื่อง เกี้ยงสอง ร้านพี่เปิ้ลอร่อยมากครับ แนะนำครับคอกะเพรา
เปิ้ลนาคอน นะใช่เปิ้ลนาคอนนะ
ไม่ใช่เปิ้ลนครพี่เปิ้ลอาหารตามสั่งร้านอยู่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
เอาคนละคนเหรอ นึกว่าคนแม่จูน
คอกะเพราต้องไม่ควรพลาดนะครับร้านนี้เด็ดเรื่องกะเพราเด็ดจริงๆมากินหลายรอบแล้ว
ไหนโชว์คอได้โชว์คอลูกกะเพรายัง
เออยัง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 
กินกะเพราทุกวัน
<laughs>